เพื่อนๆ วันนี้พบกับ Fox นะครับ วันนี้ Fox ออกเดินทางมา นอก กรุงโตเกียวครับ ใกล้จะกลับแล้ว ไปกันที่เมือง Narita ครับ เมือง Narita ก็มีร้านอาหาร ที่น่าพาไป ชิมนะครับหนึ่งร้านก็คือ เป็นร้านข้าว หน้าปลาไหลครับ ฟอกก็ไม่เกิดมาก็ไม่เคยกินเหมือนกันไอ้ปลาไหลเนี่ยมันเป็นยังไง ครั้งนี้ก็เลยอยากจะไปลองดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนา ส่วน ไอ้ข้าวหน้าปลาไหลนะครับ ร้านที่ฟอกจะพาไปกินก็คือ คาวะโทยะ ชื่อไม่คุ้นเลย คาวะโทยะ ไม่รู้แปลว่าอะไร แต่มีคนบอกมาว่า มันคือข้าวหน้าปลาไหล ระดับเทพ เขาบอกว่า ข้าวหน้าปลาไหลร้านนี้ เปิดมาเป็นร้อยๆปีแล้ว ตั้งแต่สมัยเมจิที่ 43 ไม่รู้กี่ปีกี่ร้อยปีนะที่เขาทำกันมา ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่สืบทอดหน้าปลาไหลมาให้กิน ครับ งั้นก็เดี๋ยวเรา จะไปเล่าให้ฟังว่า ถึงร้านแล้วเป็นยังไง ร้านเขานะครับ มันเป็นร้านสไตล์แบบ ก่อสร้างขึ้นมาด้วยไม้2ชั้น โบราณเลยบอกเลยว่าโบราณ เข้าไปในร้านนะครับ เอางี้ดีกว่าหน้าร้านเลย สำหรับคนที่ ขวัญอ่อน หรือว่าเห็นภาพที่มันแบบ ที่เขากำลังแล่ปลาไหลอยู่อ่ะ อย่าไปมองนะตรงนั้นอ่ะ สะเทือนใจมากเลย ฟอกเห็นแล้วแบบโอ้โห จะกินเกือบไม่ลง บอกเลย แต่กลิ่นของการย่างปลาไหลเนี่ย หอมมาก บอกเลยว่า สิ่งที่เห็นกับสิ่งแต่กลิ่นที่ได้เนี่ย มันไปคนละเรื่องกันเลย ภาพที่เห็นนะ ที่เขากำลังแล่กันล้างเนื้อปลาหรืออะไรเนี่ย แลดูน่ากลัวสดสยองเหมือนกัน คนย่างก็จะอยู่ อีกฟากหนึ่ง ไอ้คนแรกก็อยู่ฟากหนึ่ง แต่ส่วนเราเนี่ยไอ้คนกินอ่ะเดินทะลุตรงกลางร้านเข้าไป ในร้านเนี่ยคนต่อแถวคนนั่งคนเต็มไปหมด ไม่รู้ มาจากไหนกันตอนไหนกันนะ ทั้งฝรั่งไทยเจ๊กจีนอะไรเต็มไปหมด ร้านเขานะครับ ฟอกได้เข้าไปนั่งที่ชั้นล่าง ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นโต๊ะสไตล์ญี่ปุ่น นั่งกันแบบนั่งกันแบบมีที่จะมีเสื่อปูแล้วก็มีเบาะเล็กๆแล้วก็ ใต้โต๊ะเนี่ย จะมีเขาทำเป็นหลุมสี่เหลี่ยมไว้ให้หย่อนขาลงไปได้มันก็ โอเคอยู่นะนั่งแล้วก็โอเคอยู่มันก็โอเค ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ไม่ค่อยชอบนะข้าวหน้าปลาไหลเท่าไหร่ อันนี้ ก็ต้องสั่งข้าวอย่างอื่นมาทานนะครับ ร้านนี้จะอยู่ระหว่างกลางๆทาง ที่จะไป วัด จะไปแบบวัด Narita ครับ ถ้าเราเดินมาจากหน้าถนนนะครับหน้าสถานีเลยเดินเข้ามาเรื่อยๆร้านข้าวหน้าปลาไหลร้านนี้จะอยู่ทางด้านขวามือ สังเกตง่ายครับ คนต่อแถวเยอะ แล้วก็ ส่วนคนที่ จะมาสั่งอาหารนะครับ กลัวว่าจะสั่งไม่ถูกเพราะคนมันเยอะใช่ไหม ร้านนี้ดีอย่างหนึ่งคือเขามีเมนูภาษาไทยรองรับนักท่องเที่ยวชาวไทยด้วย ก็ อ่านแล้วก็เอานิ้วจิ้มจิ้ม จิ้มไปที่เมนูครับบอกว่า เอาจำนวนเท่าไหร่ 1 2 3 ชุด 1 2 3 จานอะไรก็ บอกเขาอันนี้สั่งไม่ยาก ก็มีเมนูภาษาไทย มีราคาบอกอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือ มันก็ น่าไปลองครับ น่าไปลอง ครับก็ขอฝากไว้นะครับ สำหรับใครที่ ลงเครื่องบินมา ก็ ตรงมาได้นะครับที่ Narita หรือใครที่ กำลังจะกลับ และเตรียมตัวที่จะขึ้นเครื่องในวันถัดไปก็ มาเดินเที่ยว แถว Narita เนี่ยที่เที่ยว สวยๆหลายที่ครับฟอกไปมาจำไม่ค่อยจะได้ว่ากี่ที่นะแต่ พอจะนึกออกคร่าวๆว่ามันก็มีสวยๆหลายที่เหมือนกัน ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ บอกจะไปตรงนี้ดีไหมจะไป ต้องเตรียมต้องจองต้องอะไร ยังไงก็ ส่งข้อความมาถามได้นะครับ Fox ยินดี จะตอบทุกคำถามนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ วางแผนที่จะไปเที่ยวนะครับ
Deep in the shadows, I know it's hard
สอบถาม Fox ได้นะครับ
to put one foot in front of the other.
ยินดีจะตอบให้นะครับ
Ah,
สำหรับวันนี้สวัสดี ครับ
far is the echo?
บ๊ายบาย
Where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.